สวัสดีครับวันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาเขียวเขาชมพู่ครับ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปชมน้ำตกชันตาเถรครับ จังหวัดชลบุรี เดี๋ยวไปกันเลยครับ ฝนตกพรำๆนะครับวันนี้ มาเดินป่ากันเพลินๆสูดอากาศบริสุทธิ์ครับ ออกกำลังกายด้วย ชื่นชมธรรมชาติครับวันนี้ บรรยากาศก็เงียบๆสงบดีครับ ไม่มีผู้คน โอ้ย นี่ชมใบไม้ ใบหญ้า ป่าเขาลำเนาไพรนะครับ อืม สำหรับคนที่ชอบกางเต็นท์นะครับ ที่นี่ก็สามารถกางเต็นท์ได้นะดูจากป้ายสัญลักษณ์ตรงนี้ ก็ รายละเอียดเพิ่มเติมก็ลองสอบถามทางอุทยานทางเขตรักษาพันธุ์หรือว่าทางเจ้าหน้าที่อีกทีนะครับ ตรงนั้นละมั้งลานกางเต็นท์ ริมบ่อน้ำนะครับ ใครชอบก็มาได้ อาจจะต้องรอให้พ้นช่วงโควิดก่อนนะ การพักค้างแรม ครับก็ระหว่างทางเดินนะครับก็จะมี จุด เป็นเส้นทางให้ศึกษาธรรมชาติด้วยนะครับ ก็ชมนกชมไม้กันไปเพลินๆนะครับ แปดร้อยเมตรเดี๋ยวก็ถึงนะครับ ห้องน้ำห้องท่ามีนะครับใครเดินมาแล้วปวด ปวดหนักปวดเบาเข้าได้เลย ผมนี่แหละจะเข้าแล้ว อ่าตอนนี้เดินมาถึงแล้วครับ แปดร้อยเมตรตามที่บอก เขาเห็นน้ำตกชันตาเถรพอดี แต่วันนี้น้ำค่อนข้างจะ ก็ไม่ถึงกับขุ่นนะครับก็พอพอได้อยู่นะฝนไม่ตกแรงมากนะครับ นี่ มาถึงก็เจอป้ายนี้ก่อนเลย น้ำตกสี่ลัน น้ำตกชันตาเถรหุบตาเถรเนินตาเถร เลี้ยวขวาไป นี่ เขาก็ทำเป็นเขื่อนมานะครับ นู่น น้ำตก ทางนู้นนะครับ ไหลมาจากบนนู้น ก็ ไหลมาทางนี้ ช่วงนี้หน้าฝนก็มีน้ำครับแต่ถ้าเป็นหน้าแล้งก็คิดว่าคงไม่มี เพราะน้ำตกไม่ได้มีขนาดใหญ่มากแล้วป่าก็ไม่ได้ใหญ่มากเลย เดินลงมาดูหน่อย ก็จะสามารถมี ม้าหินนะครับให้เรานั่งพักผ่อน แล้วก็มี น้ำตกให้เราลงเล่นได้ นักท่องเที่ยวก็กลับแล้วครับเพราะว่าฝนมันตกตลอดเลยพรำๆเลยนะครับ มาในช่วงพายุคมปาซุเข้า อืม นี่ครับ ก็เป็น เป็นลำธารลำห้วยนะครับก็คงไม่ได้เป็นน้ำตกที่ ใหญ่มากมายอะไร มีน้ำให้เล่นได้ อืม นะครับ นี่ก็เป็นบริเวณ นั่งพักผ่อนเล่นน้ำนะครับ เดินไปเรื่อยๆ คือน้ำตกก็ไม่สามารถที่จะดำผุดดำว่ายได้นะครับเพราะว่าน้ำตกไม่ลึกมากแล้วก็เป็น โขดหินเป็นก้อนหินอย่างนี้ครับนั่งพักผ่อนชมวิวชิวๆได้ แต่จะกระโดดเอามันนี่คงไม่ได้ครับ อ่าโอเคนะครับลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้น้ำตกชันตาเถร จังหวัดชลบุรีครับ